พี่ตองสวัสดีครับ พี่ตองเอ พี่ตองสายดุ พี่สมชานยังไม่มานะ ยังไม่เห็นพี่สมชานเลยใครเห็นพี่สมชานบ้าง พี่สมชาน ต้องไปเฝ้าไอ้ไหลอีกแน่เลยเนี่ย พี่ชัดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่นันเป็นกำลังใจให้พี่จิตติมาพี่แอร์นะคะที่ดูแลคนป่วยต่างๆนะคะขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามานะคะ อืมมาเอากำลังใจจากแจ๊ได้แจ๊มีกำลังใจเหลือเฟือมากๆกำลังใจที่ได้มาจากพี่ๆทุกคนทุกวัน มีเหลือเฟือ บ่อึดผู้ใดอยากได้มาเอารวดค่ะ <laughs> แบ่งปันแบ่งปันนะ น้ำใจที่แม่สาได้จากพี่ๆกำลังใจที่ได้จากพี่ๆคนละนิดคนละหน่อยเอามารวมกันที่แม่สาคนเดียวนี่ก้อนบลุ่มเลยนะ ใหญ่มาก แล้วก็แบ่งไปให้ทุกๆคนที่เขาไม่มีกำลังที่เขาอ่อนแอ นะที่แจ๊นี่มีกำลังใจก้อนใหญ่มากมีหัวใจดวงใหญ่ๆมากๆเลยแบ่งปันได้ก็แบ่งปันไปพี่กำปุ่นพี่สาวรักษ์สวัสดีค่ะ อะไรที่แบ่งได้ก็แบ่งอะไรที่แบ่งไม่ได้ก็ไม่แบ่งนะ เพราะว่าก็หวงเหมือนกันกลัวหมดพี่แก้วมารูนป้านายสวัสดีค่ะฮะเพื่อนแท้จะมองหาในวันที่เราหายไปเพื่อนไม่จริงใจทำตัวหายในวันที่เราต้องการป้านายหนูขอเวลาคิดสามนาทีหนูไปแปลก่อนนะ <laughs> แปลตอนอ่านไม่ได้ป้านายเพราะว่าสมองมันยังไม่มาเลยเพื่อนแท้จะมองหาในวันที่เราหายไปเพื่อนเพื่อนแท้เหรอ เขาจะมองหาเราไหมนะ หูตามันลายจนไม่รู้ตัว กูเห็นนมไก่ไก่เห็นตีนกูนะมันจะเป็นยังไงล่ะป้านายป้านาย มันใช่ไหมพี่กำปุ่นแบ่งแน่เอาเอาไปอึ ดุบ <laughs> เออพี่จันทนาใช่ใช่ใช่นี่แหละนี่แหละที่ทำให้ตายเนี่ยนะ พี่ธีรพลสวัสดีค่ะ ทำเป็นซึ้งๆอ่อนๆแค่หนึ่งนาทีนะนอกนั้นเนี่ยมีแต่ก้อนหินนะความอ่อนโยนอยู่ไหนไม่มีเลยเอาได้รับแล้วเหรอ รีบไปหาหมอที่อนามัยเลยพี่กำปุ่นรีบเย็บเลย <laughs> รีบเย็บเลยรีบเย็บเลย <laughs> ไม่รู้ว่าทอดกฐินหรือว่าอะไรเหมือนที่วัดมีมีต่อยอดหรือเปล่าหรืออะไรอาแดงบอกชวนปันชวนไป โมเงินไปเขาเรียกว่าอะไรนะอนุโมทนาอะไรแบบนี้หรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้ยังคุยกับอาแดงไม่กระจ่างก็คือถามว่าจะไปกี่โมงก็คือไว้รอมาค่อยไปด้วยกันรอมาค่อยไปด้วยกันน้องไม่ถามว่าที่วัดเราเนี่ย เป็นวัดที่รอรับกฐินจากที่อื่นหรือว่าที่วัดเราเนี่ยจะรวบรวมเงินกฐินแล้วเอาไปถวายที่วัดอื่นหรือยังไงในหมู่บ้านหรือยังไงไม่ได้ถามกระจ่างแต่ว่าที่แน่ๆก็คืออาแดงชวนไปแล้วก็ ไปถวายปัจจัยที่วัด ฮะเห็นตีนงูไม่ใช่ตีนกูอ๋ออืมนั่นแหละกูเห็นนมมึงมึงก็เห็นตีนกูหรือว่ามึงเห็นตีนกูแล้วมึงเห็นนมมึงโอ้ พี่กรณ์หวัดดีค่ะ ป้านายมันยังไงนะพี่ตะลอนหวัดดีค่ะ กูเห็นนมมึงมึงเลยให้กูเห็นตีนอย่างนี้เหรอแม่บุญมาหวัดดีค่ะ ออกโรงเรียนมาดนน่ะ จือไม่ค่อยได้ ก็ไว้ใจกันเนาะสู อีหยังอีหยังก็คุยกันเนาะก็ไว้ใจกันเนาะ อืม มึงก็จือแต่กูเว้าหยังให้มึงฟังแล้วมึงเว้าหยังให้กูฟังมึงก็จือแหน่มึงก็ได้เนาะอืม พี่สมศรีสวัสดีค่ะพี่โชคไปวัดบ้านใหม่ดีกว่าวัดบ้านเก่ามีนินทาแม่นจังใดจังใดน่ะข่อยสิกับสิไปฝากตัวเป็นประชาชนบ้านนั้นประชาชนน้อยๆล่ะค่ะเริ่มต้นจากทำบุญสองร้อยนี่ล่ะทำบุญหลายๆบัดเทื่อหน้าทำบุญหน่อยเพิ่นสิว่าเนาะ เอ้าบัดเทื่อนั้นบ่คือถวายคือทำบุญพันหนึ่งบัดมาเทื่อนี้คือห้าสิบบาทบัดสิว่าล่ะเออสร้างมาตรฐานให้เจ้าของค่ะสองร้อยนี่แหละ ฮะกาแฟต้องฉีดป้านายหนูเพิ่งตื่นเนี่ย เปิดเพลงก่อนนะ อืม โอ้เปิดเพลงไม่เป็นเนาะ ทำไมวันนี้เปิดเพลงไม่ออกเนี่ย อ่ะอ่ะนึกออกแล้ว เปิดจักรยานสีแดงดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นน้องไม่ได้ชมมันเป็นความจริงค่ะจริงๆแล้วอยากเอารูปพี่ให้ เอฟ ซี ดูนะแต่ว่ากลัวไอ้พวกผีมันแขวน <laughs> พี่โสพีเป็นคนสวยมากนะเป็นคนสวยคมนะแล้วเมื่อก่อนแม่จ๋าก็เห็น เอฟ ซี น้องเป็นคนสวยอยู่เห็นหลายๆคนนะแต่ก็ไม่พูดละเดี๋ยวจะหาว่าคนที่ไม่พูดอ่ะจะไม่สวย <laughs> พี่โสพีเป็นสาวใต้นะแล้วก็พี่หน่อยนุ้ยนะพี่หน่อยนุ้ยน่ะถ้าไม่บอกอายุนี่พี่จะไม่รู้เลยว่า จะสวยแค่ไหนนะพี่หน่อยนุ้ยนี่เจอตัวแล้วที่นู่นน่ะริมโขงมุกดาหารไปกินหมูกระทะแล้วเจอพี่เขาพี่เขาสวยมากเลย พี่พยาวสวัสดีค่ะพี่พยาวน้องกำลังจะทำหลุมเตาแก๊สแล้วเมื่อวานหลุมหลุมถังแก๊ส <laughs> ขำกันกับช่างหวา <laughs> พากันทำเคาน์เตอร์ครัวนี่ยังกับเด็กเล่นขายของเมื่อก่อนนะ <laughs> วันนี้น้องจะไปวัดค่ะ พี่โอมสวัสดีค่ะอ๋อนี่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 ประกาศประกาศนะคะ มีพี่ชายหลังบ้านแล้วก็น้องพงษ์นะคะช่วยซื้อกางเกงช้างมีโปรกางเกงช้างสิบตัวห้าร้อยบาทสิบโปรนะคะสิบตัวห้าร้อยบาทสิบตัวมีพี่ชายหลังบ้านแล้วก็น้องพงษ์ช่วยกันมาจ่ายห้าสิบบาทส่วนต่างให้นะคะน้องพงษ์ ให้มาสามพันนะคะแล้วก็พี่ชายหลังบ้านสองพันนะคะ เพื่อที่จะจ่ายครึ่งหนึ่งให้กางเกงช้างสิบโปรนะคะ นะ โปรละสิบตัวเด้อสิบตัวห้าร้อยบาทนะคะมีสิบโปรโปรสิบตัวนะคะสิบตัวห้าร้อยบาทนะมีแค่สิบโปรเท่านั้นใครที่สนใจนะคะจองไว้ได้เลยตรงนี้หรือว่ารอตอนเย็นก็ได้ค่ะจะต้องขายทีละสิบตัวนะคะเพราะว่าส่งตัวเดียวมันไม่ได้ค่าส่งนะกำไรมันไม่มีก็เท่ากับตัวละหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมนะคะมีค่าเท่ากับสิบตัวพันนะเพราะฉะนั้นแม่สาก็ส่งทีละตัวไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนต้องซื้อสิบตัวนะใครที่สนใจก็คือซื้อสิบตัวห้าร้อยบาทนะกางเกงช้างผ้าไหมอิตาลีเนื้อเดิมนี่แหละค่ะนะของเดิมนี่แหละค่ะสิบตัวห้าร้อยบาทนะคะใครที่ซื้อนะ จองหนึ่งโปรเย้ป้านายขอบคุณค่ะมีสิบโปรเด้อ มีแค่สิบโปรนะคะ สิบตัวห้าร้อยบาทนะหนูหากระดาษจดก่อนเด้อ โอ้ยกระดาษก็ไม่ได้ไปเอาอยู่ใต้โต๊ะเนาะมีแต่เขียนจดไว้ใครด่าก็จดไว้โอ้ยคนอะไรวะเนี่ย <laughs> สิบโปรห้าร้อยบาทหนึ่งป้านาย เย้พี่พิสมัยขอบคุณค่ะไปแล้วสองนะใครสนใจรีบๆนะคะใครสนใจนะป้านายแล้วก็พี่พิสมัยเขาคำนะคะ สิบตัวห้าร้อยบาทนะคะสิบตัวห้าร้อยบาทนะ ป้านายหนึ่งพี่พิสมัยหนึ่งนะคะ โอ้พี่อุตสาสองโปรขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สี่แล้วเด้อสี่แล้วจัดไปสิบตัวห้าร้อยแจกรางวัลไปเลยครับโอ้โหพี่พะเยาพี่พะเยาน้องแจกไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้ค่าส่งอะน้องถึงเอามาขายสิบสิบตัวพันหรือว่าเดี๋ยวพี่จองหนึ่งโปรไหมจองไว้ก่อนไหมเดี๋ยวเราจะทำยังไงกันดีพี่ก้างเอาด้วยพี่ก้างเอาหนึ่งนะ อืมค่ะป้านายไปแจกเด็กๆพี่พะเยาถ้าพี่ซื้อแล้วพี่ให้ช่างวาได้ค่ะพี่แจกอาแดงแจกคนข้างบ้านน้องได้แต่ว่าถ้าให้น้องส่งไปมันจะไม่พอค่าส่งโอเคไหมพี่น้องจะนับแล้วนะหนึ่งสองสาม <laughs> โอเคไหมให้น้องแจกเพื่อนใหม่ดีไหมคะ น้องไปแจกพี่จารุวรรณให้พี่หนึ่งขอบคุณค่ะ ได้เลยขอบคุณค่ะเย่ น้องจะเอาไปแจกบ้านอาแดงบ้านคุณครูบ้านเพื่อนบ้านน้องอะน้องอืมนั่นแหละมันเป็นแผน <laughs> พี่จิตติมาหนึ่งโอ้ไม่ใช่หมดแล้วพอทีนี้เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแล้วนะใครเอาอีกไหมคะ ได้ป้านายหนึ่งพี่พิสมัยเขาคำหนึ่งพี่อุสาสองแล้วก็พี่ก้างหนึ่งพี่จารุวรรณหนึ่งพี่พยาวหนึ่งพี่จิตติมาหนึ่งค่ะ จ้าพี่จิตติมาจองไว้ก่อนจองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ถ้าน้องจะเอาไปแจกที่บุญกฐินก็ของพี่พี่จิตติมาด้วยใช่ไหมคะพี่จิตติมาแล้วก็พี่พี่พยาว ก็น่าจะไม่พอกันแล้วมันจะเป็น มันจะหยุมหัวกันไหมเนี่ย ได้แปดแล้วเด้อแปดโปรแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ สิบตัวห้าร้อยบาทค่ะสิบตัวห้าร้อยบาทนะคะเหลือสองนะเย้ขอบคุณค่ะพี่คุณน้องให้ลูกน้องช่างวานะน้องติ๊กไว้ก่อนนะ พี่คุณน้อง ให้ลูกน้องช่างวาจริงๆเลยขอบคุณค่ะพี่น้องข้างบ้านใหม่พอหรือเปล่าค่ะอีกกี่คนพี่น้องข้างบ้านน้องแค่เออหนึ่งสองสามสี่ รวมทั้งตัวเองด้วยอะสี่ <laughs> พี่พี่สมัยเพิ่มอีกหนึ่งจบ เป็นสองนะคะพี่สมัยสองเบิดแล้วเด้อหมดแล้วหมดแล้วขอบคุณค่ะจะมีป้านายหนึ่งนะคะพี่พิสมัยสองพี่อุสาสองพี่ก้างหนึ่งพี่จารุวรรณหนึ่งพี่พยาวหนึ่งแล้วก็พี่จิตติมาหนึ่งแล้วก็คุณน้องพันท้ายหนึ่งนะคะ เป็นสิบแล้วเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบแล้วสิบค่ะเย่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวนะ ของพี่คุณน้องคือให้ลูกน้องช่างวาโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ